สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยให้ผิวของเราขาวขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะใครที่มีผิวหมองคล้ำผิวไม่กระจ่างใสนะคะใครที่เป็นฝ้านะคะสูตรนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสช่วยให้ผิวของเราเนียนนุ่มช่วยกระชับรูขุมขนช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะคือกาแฟนะคะในส่วนของกาแฟใครจะใช้กาแฟแบบไหนก็ได้เลยนะคะในส่วนของกาแฟเขาจะมีคาเฟอีนเขาจะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะช่วยลดฝ้าลดกระช่วยลดริ้วรอยลดช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยต่อต้านริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะในส่วนของกาแฟเนาะเราจะใช้ผงกาแฟอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ ไปนี่เลยนะคะคือเบบี้ออยจอนสันนะคะใครไม่มีก็ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหรือน้ำมันมะกอกหรือน้ำมันเมล็ดอัลมอนด์ใช้แทนกันได้เลยนะคะในส่วนของเบบี้ออยจอนสันเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้เบบี้ออยจอนสันอยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะสูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางให้ทดสอบความแพ้ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะ หลังจากที่เราผสมให้เข้ากันแล้วเนื้อก็จะเนียนมากเลยนะคะตีกาแฟให้เขาละเอียดนะคะ ใครไม่มีแปรงก็หลังช้อนแบบนี้ก็ได้เลยนะคะเราจะได้ขัดขัดวนๆด้วยนะคะ พอกหนาๆเลยค่ะ หลังจากเราไปล้างหน้าออกแล้วนะคะเราจะเห็นความแตกต่างแล้วผิวของเราเนี่ยใสขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ พอกหนาๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะหลังจากนั้นแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะหรือแล้วแต่ใครมีเวลาปล่อยไว้จนแห้งก็ไม่เป็นไรเลยนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมีครีมสุดดีสุดเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ